มีแต่ความสุขกันจริงๆค่ะ แต่หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็ต้องกลับไปทำมาหากินกันตามปกติในช่วงนี้นะคะ หน้าแล้งด้วย แล้วก็หลายพื้นที่นั้นทำนาไม่ค่อยได้ผลนะคะ ราคาข้าวก็ตกต่ำก็เลยมีแนวความคิดในการที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรชาวนานั้นไปเลี้ยงแพะเนื้อกันแทนนะคะเพราะเขาบอกว่ากำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ แถมยังทำให้นะคะเรื่องของเอ่อรายได้ที่จะเข้าสู่ชาวนานั้นดีกว่าทำนาข้าวด้วยซ้ำนะคะ แถมยังลงทุนต่ำด้วยนะคะ จะพาไปติดตามที่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทคุณมณภาสิริสมบูรณ์ค่ะ
แพะตัวผู้ในคอกนี้อายุสี่เดือน อีกราวสองเดือน เมื่อสามารถขุนจนน้ำหนักถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัม ก็จะจับขายได้ คุณประเสริฐกองคูณ ประธานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอำเภอสรรพยาชัยนาทกล่าวว่า เขาเลี้ยงแพะมา สิบห้า ปี ก่อนหน้านั้นทำนาข้าว ประสบปัญหาโรค แมลง และราคาตกต่ำ จึงเปลี่ยนมาเลี้ยงแพะเนื้อ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ชัยนาท กรมปศุสัตว์ แนะนำให้เลี้ยงแพะพันธุ์บอ ซึ่งแข็งแรงโตเร็ว ที่ฟาร์มของคุณประเสริฐมีแพะ สี่ร้อย ตัว เกษตรกรที่ประสบปัญหาเดียวกันเข้ามารวมกลุ่ม หกสิบเจ็ด รายแล้ว มีแพะที่เลี้ยงรวมทั้งสิ้น สามพันห้าร้อย ตัว จากการวิจัยร่วมกันของกรมปศุสัตว์และเกษตรกรพบว่า การทำนาต้นทุน ห้าพัน บาทต่อไร่ ขณะที่แม่พันธุ์แพะเฉลี่ยตัวละ ห้าพัน บาท ปีหนึ่ง แม่แพะจะให้ลูกเฉลี่ย สาม ตัว ขายเป็นเนื้อได้ตัวละ สองพันห้าร้อย บาท ยิ่งมีแม่พันธุ์มากก็ให้ลูกมาก รายได้สูงกว่าทำนา
นาในหนึ่งรอบหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วก็ต้องกลับมาทำใหม่โดยที่มีการลงทุนในแต่ละรอบก็อยู่ที่อย่างที่บอกไปเฉลี่ยไร่ละประมาณ ห้าพัน บาท โดยที่แพะ ลงทุนครั้งเดียวในการซื้อแม่พันธุ์ ยันแม่แพะปลดแพะตัวหนึ่งสามารถมีอายุการใช้งานอยู่ที่ สี่ถึงเจ็ด ปี อยู่ที่การดูแลแล้วแพะปลด ก็สามารถจำหน่ายได้ โดยโดยที่ตัวแพะไม่ ไม่มีการสูญสลายไป แล้วก็ผลที่ตอบกลับมาสำหรับตัวแพะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นรายได้เสริมก็คือมูลแพะ มูลแพะเราก็สามารถ ขายได้หรือว่าเราเอาสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของเราเองได้
การเลี้ยงแพะของกลุ่มนี้ดำเนินตามนโยบายลดต้นทุนการผลิต โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ชัยนาทสอนให้ทำอาหาร ที เอ็ม อาร์ หรืออาหารผสมครบส่วน ทั้งอาหารข้นและอาหารหยาบ ทำให้ไม่ต้องไปซื้อ ต้นทุนอาหารแพะต่อวันตัวละไม่ถึงห้าบาท ที่สำคัญคือส่งเสริมให้ปรับเปลี่ยนนาข้าวมาปลูกนาหญ้าแพงโกล่าซึ่งเป็นอาหารที่มีคุณประโยชน์ต่อแพะมาก
พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับที่เหมาะในการทำนา ดังนั้นเราก็เลยแนะนำพันธุ์หญ้านะครับตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือหญ้าแพงโกล่านะครับซึ่งมีการปลูกในพื้นที่นาอย่างมากในพื้นที่ภาคกลางนะครับมีความเหมาะสมนะครับเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ เป็นหญ้าที่ปลูกครั้งเดียวใช้งานได้หลายปีนะครับใช้ตัดทำเป็นหญ้าสดเลี้ยงแพะได้ ใช้ตัดทำเป็นหญ้าแห้งได้นะครับมีความเหมาะสมในการที่จะเลี้ยงแพะในพื้นที่ภาคกลางอย่างมากนะครับทางศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ชัยนาทเลยส่งเสริมให้ปลูกเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับให้เกษตรกรเลี้ยงแพะ
เกษตรกรขายตัวผู้เพื่อเป็นแพะเนื้อและยังขายตัวเมียเป็นแม่พันธุ์ราคาตั้งแต่ สี่พัน ถึง สามหมื่น บาท ประธานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอำเภอสรรพยากำลังประสานงานกับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอื่นๆในจังหวัดชัยนาทและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อรวมกลุ่มกันจดทะเบียนเป็นแปลงใหญ่แพะเนื้อเพื่อให้สามารถเข้าถึงปัจจัยการผลิตต่างๆได้ในราคาที่ถูกลงอีก ได้รับการส่งเสริมความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรวมกลุ่มกันขายไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางซึ่งจะทำให้ได้ราคาที่เหมาะสม มณภาสิริสมบูรณ์สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ